เธอจะมองพวกเขาเร่าร้อนอย่างนั้นเหรอ แน่นอนที่สุด ในครานี้แม้เราเป็นพรหมจรรย์ เป็นสมณะแล้ว แต่เรายังมีกายที่ยังเกี่ยวข้องกับผู้คนอยู่ กายของเราย่อมต้องการพลังจากการกิน กายของเรา ย่อมต้องมีที่หลบบัง จากแดด จากเหลือบยุง จากอื่นๆใดๆยังก็ต้องใช้ปัจจัยอันเขาทั้งหลายที่เร่าร้อน ในโลกธรรม ที่เปรียบไปด้วย สิ่งสองอย่างที่ตรงกันข้าม ได้แก่ มีความสุขและก็มีความทุกข์ มีโชคมีลาภแล้วก็เสื่อมลาภ มีนินทา ว่าร้ายต่างๆและก็มีคำยกยอสรรเสริญ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นด้วยบุญวาสนาวรรณะสูง แต่ก็เสื่อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีวรรณะใด ในโลกธรรมนี้ผู้คนจำนวนหนึ่งเขาอยู่ที่นั่น เราเอง จำจะต้องอยู่กับพวกเขา เพราะเรามีสังขารเดียวกับพวกเขา มีอาการสามสิบสองมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเรียกว่ากองสังขารนั้นๆยังจะต้องสังคมกันอยู่ ยังจะต้องเกื้อหนุนกันอยู่ นั่นคือเหตุผลที่พระพุทธศาสนา จะต้องประกอบไปด้วยพุทธบริษัทสี่ ได้แก่พระภิกษุ พระภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา ยะสา เธอจงรู้ธรรมทั้งหลายโดยรายรอบ เพื่อเธอจะได้นำธรรมเหล่านั้นที่เธอรู้ มาประกอบในการสร้างคุณูปการคุณูปประโยชน์ และบำรุงสุขในเรือนใจ ของเธอเองเถิด ในคราที่เราอยู่โดยลำพัง เราก็พิจารณาธรรมทั้งหลายทั้งมวลนั้นเป็นแต่เพียงสภาวะ